ดีใจอะไรพูดดีใจอะไร
ของเล่นครับ
จบแล้วครับอ้าว
ต้องชูด้วยต้องชูของเล่นด้วย
ขอเล่นด้วยคนดิ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวย่าดึงให้กล่องมันยังไม่เปิดเลย
ขอเล่นด้วยคนดิ
อ่ะ อ่ะชูเร็วชูให้อู้
อืม
อะไรอะรู้ป่ะน่ะ
เป็ด
รู้นกพินควิน
จะกินขึ้น
วันนั้นยังพูดอยู่เลยน้องภูไม่ได้เล่นไอ้เก๋ก็ไอ้อู้ได้เล่นฉันซื้อให้เล่นมา
อืม
ไหนมีอะไรอีกดูดิ ดูในกล่องได้มีอะไรอีก
อันนี้อีก
เปิดดิเปิดดิ
อะไรอะไร
อย่าให้ขยาย
ไดโนเสาร์
โอ้โห
โห
ไดโนเสาร์เอ้ยขอกล่องนึง ขอกล่องนึงนะ
นี่มีอะไรอีกน่ะ
อนุญาตเลยให้เลย
แล้วนี่อะไร
ไดโน
สระน้ำป่ะ
ปลา
ป้าโอ
ป่า
้
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
ชอบป่ะ
ดูยังกับสระน้ำนะ
ชอบ ชอบครับ
แกะเลย
แกะเลยแกะอันไหนก่อน
แกะหน่อย ไหน
แกะอันไหน
ไหน อ๋อเนี่ยเหรอ
แกะอันไหนก่อน แกะอันไหนก่อน เล่นทีละอย่าง
แกะอันไหน แกะอันไหนอีดีใจอันนี้
เย้
ดีใจอันนี้
มาไอ้นี่เขาดีใจแล้วเขาตื่นเต้นมาก
อืมเอามามามาไหนแกะตรงไหนน้องภูมาดูสิแกะตรงไหน
อะ ไปขอบคุณนะอู้ไปหวัดดี
มีอะไร
ไปขอบคุณนะอู้
ขอบคุณนะอู้ก่อน
ขอบคุณนะอู้ครับ
อ๋อ
ไหวเหมือนตัวตลก
ดีใจ
น่ารักเย้
เมื่อวาน
เอ้ย
เมื่อวานหลานยายตุ๋ยมาเล่นไงโอ้ย.